สวัสดี Racer
Hi นี่เฟิร์นเองนะ
เปิดไฟ
โอเค เปิดไฟ
แสงนวล
สบายตาไหมล่ะ
แสงเหลือง
แสงชิวๆเลยนะ
ชมดาว
โรแมนติกไปไหมอะ
ราตรีสวัสดิ์
ตั้งนาฬิกาปลุกยัง
สว่างมาก
โอเค จัดเต็มเลย
หรี่แสง
โอเค เบาซะหน่อย
ประหยัดไฟ
มีเงินเหลือเก็บละ
ปาร์ตี้
จัดไป ได้เวลาฟินละ
เปลี่ยนเสียงตอบรับ สวัสดี Racer
Racer สวัสดีค่ะ
แสงขาว
แสงขาวค่ะนายท่าน
ปิดไฟ
ปิดไฟค่ะนายท่าน
เพื่อนๆครับตัวนี้นะครับเป็นโคมไฟอัจฉริยะนะครับเราสามารถพูดคุยกับเขาได้เราสามารถสั่งให้เขาเปิดไฟปิดไฟเปลี่ยนแสงได้ต่างๆนานาเลยนะครับตัวนี้เป็นของแบรนด์ Racer นะครับเป็นแบรนด์ของคนไทยของเราเองนะครับเสียงแรกที่เมื่อสักครู่ผมคุยด้วยนะครับคือเสียงของคุณใบเฟิร์นนะครับโคมไฟ ตัวนี้เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าโคมไฟของน้องใบเฟิร์นนะครับเป็นนักแสดงที่มี ความสามารถเยอะนะครับหนังเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยของคุณใบเฟิร์นเนี่ยก็คือเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักผมคิดว่าหลายๆคนต้องเคยดูเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ดูแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับผมนี่ ต้องมีไม่ต่ำกว่า 5 ครั้งที่ดูหนังเรื่องนี้นะเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยถ่ายทำข้างๆบ้านผมนี่เองครับอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สุดยอดมากนอกจากโคมไฟตัวนี้นะครับจะสามารถพูดคุยกับเราได้แล้วนะครับก็ยังสามารถใช้ ผ่านมือถือได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันของเขาแล้วเขาก็ยังมีลำโพงนะครับสามารถเปิดบลูทูธให้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ มาดูกันหน่อย ตัวนี้นะครับเราจะโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Racer Smart Pro นะครับพอเราโหลดปุ๊บนะครับพวกคำสั่งต่างๆนะครับก็จะเหมือนกับที่เราพูดเลยนะครับเราสามารถเปิดไฟปิดไฟได้นะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็ยังสามารถนี่เปิดไฟตรงนี้นะครับแสงนวลแล้วกดตรงนี้ นะฮะ ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับสำหรับ แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็คือแสงเนี่ย เยอะมากเห็นไหมครับคือนอกจากที่เมื่อกี้เราพูดว่าแสงนวลแสงขาวแสงเหลืองแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยสามารถให้เราจิ้มได้เองเลยครับว่าต้องการโทนไหน นี่นะครับเป็นแม่สีนะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสีฟ้านวลๆสีเขียวอ่อนๆ ทำได้หมดเลยครับกับ เจ้าการเลือกสีตรงนี้นะฮะเปลี่ยนสีได้มากขนาดนั้นแล้วเมื่อเราเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับเราก็ยังสามารถเปิดเพลงได้จริงๆเราไม่ต้องเข้ามีเดียของเขาก็ได้นะเราเข้า YouTube ของเราเข้าเพลงของเราแล้วก็ลองเปิดเพลงเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองฟังเพลงกันไหมครับว่าเสียงของเขาดีแค่ไหนมาลองฟังดูนะ นี่
Yeah, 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 yeah. เพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit แม่ฉัน love my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับแม่ฉัน love my drip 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 drip.
โอ้ อยากจะเปิดให้จบเลยเสียงเพราะมากนะครับลำโพงตัวนี้ดีมากนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงบลูทูธนอกจากเป็นลำโพงบลูทูธนะครับเรายังสามารถพูดคุยโทรศัพท์เนี่ยผ่านเขาก็ได้นะครับ สวัสดี Racer
Racer สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเสียงตอบรับ สวัสดี Racer
Hi นี่เฟิร์นเองนะ
แสงขาว
ระวังแสบตานะ
ชมดาว
โรแมนติกไปไหมอ่ะ
ปิดไฟ
โอเค ปิดไฟ
น่ารักไหมผมว่าสุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เป็นโคมอัจฉริยะแล้วอัจฉริยะจริง ๆนะครับ สามารถพูดคุยก็ได้ สามารถใช้แอปพลิเคชันก็ได้ มีลำโพงบลูทูธโอ้โห ไม่รู้จะมีอะไรเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ก็เหมาะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ